สรุปผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2567 ถึง 30 กันยายน 2567 ผลงานในรอบ 6 เดือน นายโสภณ ผาสุข โรงเรียนบ้านวังใหม่ กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาวังใหม่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ขอรายงานผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. แนวคิดในการบริหารการศึกษา ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของเทคโนโลยีที่ทำให้นักเรียนเข้าถึงภัยที่เกิดจากอบายมุขและสิ่งยั่วยุต่างๆได้ง่าย ทำให้นักเรียนขาดคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี โรงเรียนบ้านวังใหม่ มุ่งหวังให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี รู้จักนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต มีคุณธรรมจริยธรรม มีกระบวนการในการทำงาน มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ มีวิจารณญาณ คิดไตร่ตรองและคิดสร้างสรรค์ ดังนั้น โรงเรียนบ้านวังใหม่ ได้ตระหนักถึงปัญหาต่างๆ ที่เป็นความเสี่ยงต่อการจะเข้ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างในทางที่สร้างสรรค์ และให้เกิดประโยชน์ มีพื้นที่แสดงออกในด้านต่างๆ ตามความชอบและความถนัด ให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีทักษะอาชีพที่ติดตัว มีภูมิคุ้มกันด้านจิตใจที่เข้มแข็ง และมีทักษะในการดำรงชีวิต พร้อมทั้งมีคุณภาพชีวิตที่ดี 2. โมเดลหรือนวัตกรรมที่ใช้ในการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านวังใหม่ นำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในชื่อโครงการสารพัดช่างสู่ทักษะชีวิต เป็นนวัตกรรมที่ใช้ในการบริหารจัดการ มีขั้นตอนการดำเนินโครงการดังนี้ P Plan ขั้นวางแผน วิธีปฏิบัติคือ ประชุมคณะครู กรรมการสถานศึกษา และผู้นำชุมชน วางแผนและกำหนดการจัดกิจกรรมต่างๆของโครงการ D Do ขั้นดำเนินการ วิธีปฏิบัติคือ เยี่ยมบ้านนักเรียน วิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์และจัดทำหลักสูตรทักษะอาชีพ จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ จัดพื้นที่ให้นักเรียนปฏิบัติแสดงผลงานต่างๆ C Check ขั้นติดตามผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติคือ การติดตามตรวจสอบ ดำเนินงานตามเป้าหมายที่วางไว้ ประเมินผลตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ A Act ขั้นสรุปและรายงานผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติคือ นำผลการติดตามตรวจสอบ ประเมิน มาวิเคราะห์ นำผลการวางแผนปรับปรุงเพื่อการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ที่เพิ่มศักยภาพนักเรียน สรุปและรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้บริหาร 3. แสดงทิศทางในการบริหารจัดการโรงเรียน 3.1 เชิงปริมาณ 3.1.1 นักเรียนโรงเรียนบ้านวังใหม่ 80% ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิด 3.1.2 นักเรียนโรงเรียนบ้านวังใหม่ 80% มีความรู้และทักษะการทำงานช่าง 3.1.3 นักเรียนโรงเรียนบ้านวังใหม่ 80% ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถนำไปเป็นอาชีพ และสร้างรายได้ในอนาคตได้ 3.2 เชิงคุณภาพ จากนวัตกรรมโรงเรียนบ้านวังใหม่ ส่งผลให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีทางด้านจิตใจ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข 4. แสดงให้เห็นว่าเป็นห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ 1. เสริมสร้างโอกาสและความปลอดภัย ข้าพเจ้าได้ขับเคลื่อนงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และงานแนะแนวทางการศึกษา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสให้สถาบันทางการศึกษาต่างๆ ได้เข้ามาแนะแนวทางการศึกษาต่อ ให้กับนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้นักเรียนได้มีทักษะชีวิต และมีจิตอาสา 2. มุ่งอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น
ออกเดินทางอันนี้คือเขาเขียนให้เราแล้วใช่ไหมต่อไป
ข้าพเจ้าได้ร่วมวางแผนกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา
9 นาฬิกาทำอะไรคะตรงนี้
ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย
แล้วค่อยไปวาด สมมติวาด
จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนใน
วงกลม 3 วง 10
4 กลุ่มสาระการเรียนรู้
13
จัดติวโอเน็ตทั้ง
เท่าไหร่คะ
4 รายวิชา ตลอดทั้งปีการศึกษา โดยจะให้ครูวิชาเอกนั้นๆ เข้าสอนตามรายวิชาที่ติว 2. ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จัดตารางติว NT ในรายวิชาภาษาไทย และการคำนวณตลอดทั้งปีการศึกษา 3. จัดทำแบบฝึกทักษะการอ่าน เขียน คำบัญชีคำพื้นฐานของภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คิดเลขเร็วทุกระดับชั้น ให้ได้ฝึกเป็นประจำทุกวัน พร้อมทั้งสรุปผลเป็นประจำทุกเดือน และสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่ยังไม่ได้ 3. สร้างสรรค์วิถีใหม่ วิถีอนาคต ตามทักษะแห่งศตวรรษ ข้าพเจ้าได้เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม และเป็นระบบโดยใช้นวัตกรรมทางการบริหาร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ในชื่อโครงการสารพัดช่างสู่ทักษะชีวิต โดยเริ่มจากการวางแผนงานโครงการอย่างเป็นระบบ และมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการดำเนินงาน 4. ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพทุกระดับชั้นตามความสนใจของผู้เรียน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับประยุกต์ในหลักสูตรสถานศึกษา และปรับเข้ากับแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชา ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถป้องกันตนเอง ให้พ้นจากภัยคุกคามทางเพศ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะ ทางกายและจิตใจ 5. มี Active Learning ทางระบบ ในทุกระดับชั้น และได้ส่งเสริมให้มีการจัดทำสื่อการสอน การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกทุกระดับชั้น ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทครูผู้สอน และผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย จากทั้ง 5 ข้อ แสดงให้เห็นว่าเป็นห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจ มีการวางแผนการจัดการเรียนการสอนทางระบบ และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning มีการจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เกิดการเรียนรู้ที่ดี และเสริมสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน มีการส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ให้มีรายได้ระหว่างเรียน มีการพัฒนาการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ มุ่งพัฒนาด้านวิชาการให้เกิดความเท่าเทียมทางด้านการศึกษาของเด็กทุกช่วงวัย 5. ร่องรอยหรือผลการดำเนินงานตัวชี้วัด ห้องเรียนทุกระดับชั้นมีการจัดตามมาตรฐานห้องเรียนคุณภาพ ทำให้ห้องเรียนมีบรรยากาศที่ดี ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย เรียนดีมีความสุข ทำให้โรงเรียนบ้านวังใหม่ คัดเลือกห้องเรียนแห่งแรงบันดาลใจจำนวน 2 ห้อง คือ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับประถมวัย และได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย ระดับประถมศึกษา นักเรียนมีการพัฒนาทางด้านวิชาการ อ่านออกเขียนได้และคิดคำนวณเป็น นักเรียนที่เป็นเด็กพิเศษ เรียนรวม ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาควบคู่ไปกับนักเรียนปกติ ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ มีผลการเรียนรู้ที่ดีขึ้น และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีเยี่ยม มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสาต่อผู้อื่นและชุมชน